เอาละครับกราบทีผมมาพบกันแล้วผมระดับมิจาระบบกัดรอกพสปอนนะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ถึงตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับความแข็งแกร่งโดยรวมของเย่เทียนได้รับกระดับปรุงแม้ว่าจางจะไม่ดีเท่าขอบเขตขั้นสูงสุดขั้นที่แปดอย่างเช่นราชชนนักบุญโซจาแต่เขาก็ไม่ได้อ่อนแออย่างแน่นอนและด้วยความแข็งแกร่งภายในปัจจุบันของเย่เทียนเขานั้นเกือบจะเทียบเท่ากับขอบเขตนิรันดร์อ่อนแอแล้วแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนยังคงไม่สามารถทำลายกำแพงของดินแดนมิติไดเบราเพื่อเดินทางเข้าสู่ฮาเลต้นกำเนิดหรือเดินทางไปกับด้าการทำลายอุปสรรคของดินแดนมิติไดเบรามันไม่ใช่เรื่องของความแข็งแกร่งแต่มันเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์มันมีเพียงขอบเขตนิรันดร์ที่ทำการรวมรวมกฎเกณฑ์นิรันดร์โดยสมบูรณ์แบบเท่านั้นพวกเขาถึงจะไม่ถูกปิดกั้นโดยฮาเรต้นกำเนิดส่วนขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นนั้นแม้ว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขาจะไปถึงขอบเขตสูงสุดขั้นที่เก้าแต่ระดับขอบเขตดังกล่าวนั้นก็อาจจะไม่สามารถทำลายกำแพงของดินแดนต้นกำเนิดได้ในวันนี้เย่เทียนได้ทำการควบแน่นราคารอกของเขาเอาไว้ในฮาเรต้นกำเนิดและส่งราคารอกดังกล่าวเดินทางไปยังฮาเรดิดัมบันขออยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับฮาเรดิดัมบันมาโดยตลอดและเมื่อก่อนหน้านี้เย่เทียนก็ไม่สามารถบังคับเข้ามาที่แห่งนี้ได้มันก็เนื่องมาจากเขานั้นขาดแคลนความแข็งแกร่งแต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเย่เทียนได้มาถึงพลังต่อสู้แนวเขตสูงสุดขั้นที่แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะสามารถบังคับเข้าสู่ฮาเรดิดัมบันได้และเขาจะสามารถทำลายกำแพงป้องกันเพื่อเดินทางออกมาได้อีกด้วยสลายไปซะเย่เทียนได้เดินทางเข้าสู่ฮาเรดิดัมบันและแล้วออร่าอันสปอร์ตาก็ทำให้แมลงหมอกทามินจำนวนมากภายในฮาเรดิดัมบันแห่งนี้ไม่กล้าเข้าใกล้เย่เทียนซึ่งเย่เทียนไม่ได้สนใจแมลงหมอกสีดำเหล่านี้แม้แต่น้อยแต่สายตาของเขานั้นได้จ้องมองไปที่แขนนิรันดร์ที่อยู่ในฮาเรดิดัมบันแห่งนี้แขนดังกล่าวได้ถูกปิดผนึกเอาไว้ภายในความว่างเปล่าซึ่งขอบเขตสูงสุดระดับทั่วไปไม่สามารถมองเห็นแขนดังกล่าวได้ไม่ว่าจะเป็นขอบเขตขั้นสูงสุดขั้นที่เจ็ดแต่เย่เทียนสามารถมองเห็นแม่น้ำแห่งความว่างเปล่าที่ได้กลายเป็นแขนได้และสามารถสัมผัสถึงออร่าดั้งเดิมของแขนดังกล่าวได้นี่ไม่ใช่แขนของจักรพรรดินิรันดร์ธรรมดาแต่เขานั้นเป็นขอบเขตนิรันดร์ในขอบเขตผู้จงโคพันหรือจะเรียกให้ถูกก็คือมันนั้นเป็นแขนของจักรพรรดิในขอบเขตผู้จงโคพันครึ่งขั้นนั่นเองเย่เทียนได้ทำการคาดเดาเอาไปจะเห็นได้ชัดว่าผู้ตนที่สามารถตัดแขนของมหาอำนาจแนวเขตนิรันดร์ดังกล่าวคงไม่ใช่ขอบเขตนิรันดร์ธรรมดาอย่างน้อยเขาผู้นี้ก็จะต้องเป็นขอบเขตนิรันดร์ในขอบเขตผู้จงโคบานครึ่งขั้นด้วยเช่นกันเย่เทียนได้ทำการตรวจสอบมาแล้วระยะเวลาหนึ่งแต่ผลลัพธ์ที่เขาได้รับมานานมันก็ไม่ได้ดีมากนักแต่เขายังคงเอาทรัพยากรทั้งหมดในดินแดนเหล่านี้ออกไปอยู่ดีแต่โดยไม่คาดคิดเย่เทียนก็สามารถสัมผัสถึงออร่าที่สปรังสองชนิดกำลังเดินทางใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วดังนั้นเขาจะเดินทางออกจากที่แห่งนี้ในทันทีและแล้วขอบเขตนิรันดร์ทั้งสองก็ได้เดินทางมาถึงฮาเรตกำเนิดพวกเราช้าไปก้าวหนึ่งมันมีผู้รุกเข้ามาที่แห่งนี้ และมันควรจะเป็นขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นขอบเขตนิรันดร์ผู้หนึ่งได้ทำการกล่าวคาดเดามันควรจะเป็นผู้ตนขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดที่เดินทางมาที่ทะเลต้นกำเนิดเพื่อพยายามที่จะโจกระดาวเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดขั้นที่เก้าและมันนั้นก็บังเอิญพบกับทะเลดึกดำบรรพ์แห่งนี้และโดยคิดว่าดินแดนแห่งนี้เป็นแดนสมบัติมันมีขอบเขตนิรันดร์หลายคนและขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดภายในดินแดนมิติเดเบราที่ร่วงรู้ถึงต้นกำเนิดของทะเลดึกดำบรรพ์แต่ดูเหมือนว่าขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดผู้นี้จะไม่ได้ร่วงรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวดังนั้นอีกฝ่ายจึงพยายามที่จะทำการตรวจสอบและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้และดูเหมือนว่าคนผู้นั้นจะไม่รับอะไรเลยซึ่งมันก็แปลว่าคนผู้นั้นจะไม่กล้าเข้ามาที่แห่งนี้อีกต่อไปพวกเราไปกันได้แล้วขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นทั้งสองคนได้ทำการจากไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ทำการตรวจสอบอะไรมากนักณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเสียงเรื่องคารอกของเย่เทียนได้เดินทางกลับมาที่ดินแดนเสียงศักดิ์สิทธิ์และทำการสอบถามกับประชาชนนักบุญโซจากในทันทีดังนั้นในไม่ช้าประชาชนนักบุญโซจากก็ได้เดินทางมาที่พระราชวังของเย่เทียนพวกเขาทั้งสองได้ทำการพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งแต่ในขณะนั้นเย่เทียนก็ทำการสอบถามว่าบรรพชนนักบุญโซจางท่านรู้จักทะเลดิดัมบานภายในทะเลต้นกำเนิดหรือไม่ทะเลดิดัมบันอย่างนั้นเลยบรรพชนนักบุญโซจางได้คิดดูครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ทำการพยักหน้าและได้กล่าวออกมาว่าข้ารู้อะไรนิดหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเลยข้านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตจากทะเลต้นกำเนิดและทะเลดิดัมบันนั้นก็เป็นแดนสมบัติของทะเลต้นกำเนิดแต่มันดูเหมือนว่ามันนั้นจะมีร่องรอยพลังชีวิตของดินแดนมิติเดเบราดังนั้นข้าจึงสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับบ้านดังนั้นข้าจะทำการสอบถามท่านที่ข้าจะไม่ได้ลุกตามเราหานัดดินแดนมิติเดเบราอื่นๆเย่เทียนได้ทำการกล่าวที่ป่าประชาชนแห่งกฎวิธีเบื้องหลังพลังของทะเลดิดัมบันนั้นพวกเราไม่สามารถลุกดันได้ประชาชนนักบุญโซจางได้กล่าวมาอย่างเคร่งขรึมเท่าที่ข้ารับรู้มาทะเลดิดัมบันนั้นเป็นเพียงดินแดนสมบัติธรรมดามาก่อนแต่มันนั้นถูกเปลี่ยนแปลงโดยเจ้าเมืองฟีนิกซ์เพื่อใช้ในการบ่มเพาะแมลงหมอกสีดำมันนั้นเป็นฐานทัพในการบ่มเพาะแมลงหมอกสีดำนอกจากนี้เจ้าเมืองฟีนิกซ์ยังเคยประกาศเอาไว้ว่าดินแดนมิติเดบราไดโคตาที่ก้าวบุกรุกเข้าสู่ทะเลดิดัมบันดินแดนแห่งนั้นจะต้องกลายเป็นศัตรูกับเขาจักรพรรดิฟีนิกซ์อย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้ดีว่าจักรพรรดิผู้นี้เป็นหนึ่งในจักรพรรดิในขอบเขตผู้จงโคพานและเป็นผู้ตัวในระดับสูงสุดที่แท้จริงในดินแดนมิติเวลาจำนวนเวทั่วมันมีขอบเขตนิรันดร์มากมายภายใต้คำสั่งของจักรพรรดิฟีนิกซ์ดังนั้นพลังของจักรพรรดิฟีนิกซ์นั้นจึงมีอย่างมหาศาลแล้วจักรพรรดิฟีนิกซ์ทำการบ่มเพาะแมลงหมอกสีดำเหล่านั้นไปเพื่ออะไรกันเย่เทียนมีข้อสงสัยบางอย่างจึงได้ทำการสอบถามเพื่อทำการทดลองเมื่อประชนนักบุญซัวจางได้กล่าวออกมาว่านี่เป็นข้อมูลจากโลกภายนอกโดยบอกว่าจ่าฟัดฟินิกซ์นาได้ทำการบ่มเพาะแมลงหมอกสีดำจำนวนมากภายในทะเลดิดัมบานจากนั้นก็ทำการส่งพวกมันไปยังดินแดนฟีนิกซ์เพื่อทำการทดลองครั้งที่สองไปทำการช่วยเหลือแมลงหมอกสีดำเหล่านี้ให้ก้าวข้ามเข้าสู่เขตนิรันดร์ซึ่งมันก็แปลว่าพวกเขาจะสามารถทำการทดลองกับเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นได้เป็นที่บ่นว่า แต่อย่างไรก็ตามมันนั้นก็มีข่าวลือออกมาว่าเจ้าเมืองฟีนิกซ์นั้นกำลังทำการศึกษาพลังของสัตว์ร้ายแห่งความว่างเปล่าสัตว์ร้ายแห่งความว่างเปล่าอย่างนั้นเหรอนี่เป็นครั้งแรกที่เทียนได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้บรรพชนนักปืนซัวอย่างได้กล่าวมาว่าสัตว์ร้ายแห่งความว่างเปล่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่หลงทางมาจากทะเลต้นกำเนิดมันนั้นอาศัยอยู่ในความว่างเปล่าและมีจำนวนไม่มากนักแต่พวกมันก็ได้ถูกสังหารโดยขอบเขตนิรันดร์แนวเขตผู้จงโคพันจบันว่าเมื่อสมัยโบราณและข้าก็เก่งว่าที่อยู่อาศัยของพวกมันนั้นคงห่างไกลจากทะเลต้นกำเนิดไปอย่างมากและมีในเฉพาะส่วนลึกแห่งความว่างเปล่าเท่านั้นที่จะพบร่องรอยของสัตว์ร้ายแห่งความว่างเปล่าเหล่านั้นได้ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะระบุทิศทางหรือร่องรอยของพวกมันได้เลยดังนั้นจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสามารถค้นหาตัวตนของพวกมันพบถ้าอย่างนั้นแขนที่อยู่ฮาเรเดดัมบานควรจะเป็นแขนของสัตว์ร้ายแห่งความว่างเปล่าอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจใช่แล้วบรรพชนนักปืนโซจางได้พยักหน้าตอบรับว่ากันว่าในตอนที่จ่าพัดฟีนิกซ์นั้นยังคงอยู่ในเขตบู้จงโควันครึ่งข้านเขาได้ทำการต่อสู้กับสัตว์ร้ายแห่งความป่าที่มีพลังแห่งการทำลายล้างและในที่สุดเขาก็สามารถตัดแขนข้างหนึ่งของสัตว์ร้ายแห่งความป่าออกจากกันได้แต่เขาก็ไม่สามารถสังหารสัตว์ร้ายแห่งความป่าตัวนั้นได้และในท้ายที่สุดแล้วมันนั้นก็ได้ทำการหลบหนีไปส่วนเรื่องราวจากนั้นข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันมันเป็นเช่นนี้นี่เองเย่เทียนสามารถเข้าใจได้แล้วมันแปลว่าจ่าพัดฟีนิกซ์ได้ทำการตัดแขนข้างหนึ่งของสัตว์ร้ายแห่งความป่าออกจากกันจากนั้นก็ทำการโยนมันเอาไว้ภายในฮาเรดิดัมบานและหลังจากนั้นเขานั้นก็ได้ค้นพบว่ามันเนี่ยแมลงหมอกสีดำได้ทำการถือกำเนิดขึ้นมาจากแขนของสัตว์ร้ายแห่งความป่าตัวดังกล่าวดังนั้นเขาจึงได้ใช้มันเพื่อทำการศึกษาแมลงหมอกสีดำเหล่านี้ส่วนที่ว่าแมลงหมอกสีดำเหล่านี้สามารถใช้ในประโยชน์อื่นๆได้หรือไม่นั้นเขาเองก็ไม่รู้เช่นกันเราได้ทำการรวบรวมกระดูกบางส่วนมาจากแขนของสัตว์ร้ายแห่งความป่าโชคดีที่จ่าพัดฟีนิกซ์ไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เช่นนั้นเราก็คงจะถูกตามล่าอย่างแน่นอนเย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองเย่เทียนได้เรียนรู้แล้วว่าทะเลดาบันดานเป็นดินแดนของจักรพรรดิฟีนิกซ์ดังนั้นเย่เทียนจึงไม่ทำการทดสอบทะเลเดบันอีกต่อไปไม่เช่นนั้นถ้าหากเขาทำการยั่วยุจักรพรรดิฟีนิกซ์จริงๆเขาก็ไม่มีทางที่จะทำการต่อสู้ได้และแม้แต่วิหารโบจีก็คงจะไม่ทำการช่วยเหลือเขาอย่างแน่นอนแต่มีสิ่งหนึ่งที่เทียนนั้นมั่นใจไปอย่างมากนั่นก็คือสัตว์ร้ายของป่านั้นมันไม่ใช่ตัวตนปกติอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่มหาอำนาจในขอบเขตนิรันดร์ผู้จงโคพานอย่างเช่นจ่าพัดดินดิกจะทำการศึกษาแมลงหมอกสีดำตอนนี้ที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อและเลือดของสัตว์ร้ายแห่งความว่างเปล่าแท้ที่จริงแล้วเย่เทียนนั้นก็อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสัตว์ร้ายแห่งความว่างเปล่าเช่นกันว่าสิ่งมีชีวิตเช่นนี้มันมีพรสวรรค์แบบไหนถ้าหากพรสวรรค์ในการหารอกของเย่เทียนสามารถตรวจสอบพรสวรรค์ของสัตว์ร้ายตัวนี้ได้มันนั้นก็คงจะหมายความว่าเขานั้นอาจจะรับโอกาสข้างใดเลยไม่ใช่หรือหรือมันไปก่อ เราจะต้องมุ่งเน้นไปที่กระโดดฝนก่อนพยายามที่จะไปถึงกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นที่สองให้ได้เสียก่อนเย่เทียนได้ทำการพูดกับตัวเองและแล้วการประชุมของวิหารโบจิก็ได้เริ่มต้นขึ้นเย่เทียนได้ทำการเข้าร่วมกับประชุมใบคางและเขาค่อยๆคุ้นเคยกับขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดคนอื่นภายในวิหารโบจิแห่งนี้ซึ่งขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดคนอื่นนั้นพวกเขาทุกคนต่างก็มีเป้าหมายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดขั้นที่เก้าหรือการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์นั่นเองและในวันนี้วิหารโบติก็ได้ทำการเชื้อเชิญผู้ตนในขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดที่กำลังจะไปถึงกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นที่สองจำนวนหลายคนให้เขาร่วมกับประชุมในครั้งนี้และเมื่อเย่เทียนเดินทางมาถึงวิหารโบติเขานั้นก็ได้รู้สึกประหลาดใจในทันทีเพราะสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าของเขานั้นกลับกลายเป็นชายชราที่มีออร่าอ่อนแอมันราวกับว่าพลังชีวิตของเขานั้นกำลังจะหมดลงเขาผู้นี้เป็นผู้ตนระดับสูงสุดขั้นที่แปดที่สามารถแตะกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นที่สองของวิหารโบจีบรรพชนเฮจวนจุดจบของชีวิตเขาอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกได้ถึงขีดจำกัดของพลังชีวิตจากบรรพชนเฮจวนได้และเขาก็ไม่เคยพบเห็นผู้ใดที่กำลังเผชิญกับขีดจำกัดของอายุขัยมาเป็นเวลานานมากแล้วแม้ว่ารากฐานการเพาะของสิ่งมีชีวิตจำนวนมากแต่ไม่ได้สูงมากนักแต่พวกเขาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นเวลาหลายปีแต่ตามทฤษฎีแรกพวกเขานั้นมีชีวิตไร้ขีดจำกัดแต่หลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานเจตจำนงของพวกเขาก็ไม่สามารถคงอยู่ได้อีกต่อไปและคนผู้นั้นกำลังจะร่วงหล่นสู่ความว่างเปล่าและแล้วในที่สุดเจตจำนงของพวกเขาก็จะสลายหายไปและนั่นก็คือเวลาความตายของพวกเขานั่นเองแต่มันไม่ใช่ขีดจำกัดของพลังชีวิตแต่ออร่าที่เน่าเปื่อยบนร่างกายของวชนเฮยวนดานมันได้พิสูจน์ให้เห็นว่าอายุขัยของเขานั้นกำลังจะหมดลงเป็นที่ระบายแล้วนี่คือมหาอำนาจในเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นในระดับสูงสุดขั้นที่แปดแต่เขากลับต้องเผชิญหน้ากับขีดจำกัดของอายุขัยอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกเหลือเชื่อไปอย่างว่าแม้ว่าเขาจะเคยได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่าขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นในดินแดนมิติและเวลาแห่งนี้มันมีอายุขัยอย่างจำกัดแต่เขาก็ไม่เคยพบเห็นพวกมันมาก่อนซึ่งขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นนั้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้สิบล้านปีนิรันดร์แต่วาชนเฮยจวนผู้นี้กำลังเผชิญหน้ากับการสิ้นสุดของอายุขัยของเขาจะเห็นได้ชัดว่าเขานั้นมีอายุขัยเกือบจะถึงสิบล้านปีนิรันดร์ซึ่งมันเป็นเวลาที่นานมากแต่ภายในฮาเรโตกันเดิมมันไม่มีทางที่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นจะมีชีวิตอยู่ได้นานถึงขนาดนี้เพราะขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นตะวันป้าก็คงจะทำการเจรจาเข้าสู่เขตนิรันดร์ด้วยที่รับและสมบัติต้องห้ามต่างๆเพื่อความอยู่รอดของพวกเขาหรือแม้กระทั่งทำการต่อสู้กับเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นคนอื่นจนในที่สุดพวกเขาก็ได้ตกตายลงดังนั้นแม้ว่าขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นภายในฮาเรโตกำเนิดจะมีอายุขัยไร้ขีดจำกัดแต่มันก็มีขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นไม่มากนักที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานมากกว่าสิบล้านปีนิรันดร์ดังนั้นขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นตะวันป้าภายในแดนมิติและเวลาจึงไม่ได้สนใจเรื่องราวของยุคไขมากนักมันก็เช่นเดียวกับอบชนเฮยจัวมันเป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่จะมีชีวิตอยู่จนถึงระดับขีดจำกัดของอายุขัยของเขาได้ ยินดีที่ได้พบเยาวชนทุกท่านบรรพชนเฮอจวนได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มยินดีที่ได้พบท่านเช่นกันเยาวชนเฮอจวนขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดหลายคนได้กล่าวทักทายเยาวชนเฮอจวนด้วยความเคารพเพราะเขานั้นมีอายุที่นานไปอย่างมากและขอบเขตนิรันดร์หลายคนก็ยังไม่ได้เก่าแก่เท่าเขาการมีชีวิตอยู่เป็นเวลาที่ยาวนานมันก็หมายความว่าเยาวชนเฮอจวนนั้นมีความรู้มากมายและร่วงรู้ความลับจำนวนมากและยิ่งไปกว่านั้นความแข็งแกร่งของเยาวชนเฮอจวนนั้นจะแข็งแกร่งไปอย่างมากเขาได้มาถึงระดับคิมการ์ดในขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะสามารถทำลายถึงกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นที่สองได้สำเร็จและในบรรดาผู้ตนที่สามารถทำลายถึงกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นที่สองได้เขานั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังระดับต้นๆอย่างแน่นอนแต่น่าเสียดายที่เขายังไม่สามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตขั้นสุดขั้นที่เก้าได้และเขาก็ยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์เช่นกันบรรพชนเฮอจวนทำไมท่านถึงทำการเรียกรวมพวกเรามาในที่แห่งนี้บรรพชนปลาหมึกยักษ์ได้ทำการสอบถามบรรพชนเฮอจวนได้กล่าวมาว่าพวกเจ้าควรจะรู้อยู่แล้วว่าอายุขัยของข้านั้นกำลังจะหมดลงซึ่งข้านั้นระมัดระวังในการใช้ชีวิตของข้ามากเกินไปแต่ข้านั้นก็ยังพลาดโอกาสมากมายซึ่งในตอนนี้ข้านั้นต้องการที่จะโจมตีเขตนิรันดร์แต่ภายใต้สถานะปัจจุบันของข้าก็ไม่ได้มีความหวังแม้แต่น้อยที่จะทำการพึ่งพาตัวเองในการโจมตีเขตนิรันดร์ได้แต่ทางข้าจะต้องการเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมันเป็นสถานที่แห่งความหวังในการยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์ของข้าได้แต่สถานที่แห่งนั้นอันตรายไปอย่างมากที่ข้าจะเดินทางไปด้วยตัวเองมันจะเป็นการแสวงหาความตายมากกว่าแต่ทางข้าจะจะเชิญพวกท่านเดินทางเข้าไปสถานที่แห่งนั้นกับข้าสถานที่แห่งนั้นคืออะไรอย่างนั้นหรือผู้ตนระดับสูงสุดขั้นที่แปดหลายคนรู้สึกสนใจแม้ว่าที่แห่งนั้นจะต้องเป็นสถานที่อันตรายอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากแม้แต่วาชนเฮอจวนยังสามารถมีความหวังในการยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์พวกเขาเองก็ควรจะสามารถมีความหวังในการยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์ได้เช่นกันแม้ว่าเขาจะอยู่ในเขตสูงสุดขั้นที่แปดแต่พลังต่อสู้ของพวกเขานั้นก็เทียบได้กับเขตนิรันดร์อ่อนแอแต่ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ยังไม่ใช่ขอบเขตนิรันดร์ที่แท้จริงดังนั้นมันจึงยากเกินไปที่จะเข้าถึงพลังต่อสู้ในเขตนิรันดร์จากขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดและเรื่องที่ยากมากกว่านั้นก็คือการเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดขั้นที่เก้านั่นเองดังนั้นพวกเขาจึงต้องคว้าโอกาสทุกอย่างเอาไปมันคือดินแดนไร้คนพึ่งบรรพชนเฮอจวนได้ทำการเปิดเผยและเมื่อขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดได้ยินชื่อนี้พวกเขาทั้งหมดนั้นก็ถึงกับต้องตกตะลึงบรรพชนเฮอจวนท่านรู้อย่างนั้นหรือว่าดินแดนไร้ก้นบึ้งนั้นอยู่ที่ไหนบรรพชนปลาหมึกปีศาจได้ทำการสอบถามด้วยความตกใจและผู้ตนขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดอีกคนหนึ่งก็ได้กล่าวถามออกมาว่าบรรพชนเฮอจวนเมื่อเก้าหมื่นปีนิรันดร์ก่อนข้าได้ทำการขอคำแนะนำจากท่านเพื่อทำการสอบถามเกี่ยวกับทิศตั้งของดินแดนไร้ก้นบึ้งแต่ท่านบอกข้าว่าแม้แต่ท่านเองก็ยังไม่รู้บรรพชนเฮอจวนได้ยิ้มได้กล่าวออกมาว่าข้าไม่ได้ต้องการให้พวกเจ้าเข้าสู่ดินแดนไร้ก้นบึ้งเพราะแม้แต่ข้าเองก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปแล้วทำไมข้าจะต้องบอกกับพวกเจ้าด้วยซึ่งพวกเจ้าบางคนนั้นมีร่างอวตารดูแต่ตัวตนของข้านั้นไม่ได้มีบรรพชนเฮอจวนไม่ได้มีร่างอวตารซึ่งนี่จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบรรพชนเฮอจวนจึงไม่กล้าที่จะเสี่ยง ในความเป็นจริงแล้วมันมีสิ่งมีชีวิตมากมายในขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดที่มีร่างอวตารอยู่แต่ร่างอวตารแต่ละตนนั้นก็มีระดับที่แตกต่างกันร่างอวตารบางตนมีความแข็งแกร่งแต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะมีพลังเท่ากับร่างกายเราแต่เมื่อไรก็ตามที่ร่างอวตารตกตาตัวตนหลักของพวกเขาก็จำเป็นจะต้องจ่ายด้วยคามาสาถึงจะสามารถควบแน่นร่างอวตารขึ้นมาได้อีกครั้งแต่บาชนเฮอจวนนั้นไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะมีร่างอวตารมันไม่ใช่ว่าเขานั้นไม่ต้องการมีร่างอวตารแต่ด้วยวิธีการฝึกฝนพิเศษของเขามันทำให้เขานั้นไม่สามารถควบแน่นอวตารขึ้นมาได้มันนั้นก็เช่นเดียวกับหัวใจของต้นไม้เดือมปานมีเพียงการแต่งรังจากเข้าสู่เขตนิรันดร์คืนเขาเท่านั้นคุณถึงจะสามารถสร้างร่างอวตารขึ้นมาได้แต่สำหรับบาชนเฮอยวนแรกมันเป็นสมบัติที่ไร้ประโยชน์เพราะการฝึกฝนดังกล่าวนั้นไม่สามารถจัดแปลงแจมโรงและแบ่งปันพลังงานได้และแม้แต่สมบัติที่ทำการปรับแต่งร่างอวตารนั้นก็จะถูกทำลายด้วยพลังของตัวเองดังนั้นเขาจึงไม่สามารถควบแน่นอวตารขึ้นมาได้แต่รูปทางของบาชนเฮยวนนั้นสมบูรณ์แบบมากแล้วดังนั้นเขาจึงไม่มีทางที่จะทำการเปลี่ยนรูปทางการฝึกฝนได้อีกดังนั้นเขาจึงสามารถทำได้เพียงเดินหน้าต่อไปเท่านั้นดังนั้นขอบเขตสูงสุดก็ได้แปดคนอื่นที่มีร่างอวตารอยู่อาจจะกล้าเข้าสู่ดินแดนและก้นบึ้งแต่เขานั้นไม่กล้าที่จะเข้าไปเพราะเขานั้นมีเพียงชีวิตเดียวแต่ขอบเขตสูงสุดก็ได้แปดคนอื่นก็ไม่ได้ทราบตำแหน่งที่ตั้งของดินแดนและก้นบึ้งแต่ว่าชนเฮอจวนนั้นรู้ที่ตั้งของบ้านดินแดนและก้นบึ้งนั้นมันเป็นสถานที่แบบใดเย่เทียนได้ทำการสอบถามด้วยความสงสัยไม่เพียงแต่เย่เทียนเท่านั้นที่ยังไม่เข้าใจแม้แต่ผู้ตนขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดหลายคนก็ยังไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับดินแดนและก้นบึ้งแห่งนี้ดังนั้นบาชนเฮอจวนที่ต้องการเข้าสู่ดินแดนและก้นบึ้งและขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดคนอื่นจึงได้ทำการการแนะนำว่าดินแดนและก้นบึ้งนั้นจริงๆแล้วมันเป็นรังของสัตว์ร้ายแห่งของป่าซึ่งสถานที่แห่งนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลาและเมื่อประมาณหกล้านปีนิรันดร์ก่อนดินแดนมิติและเวลาที่เป็นที่ตั้งของดินแดนและก้นบึ้งนั้นก็ได้ถูกปิดล้อมและทำการไล่ล่าสังหารซึ่งดินแดนและก้นบึ้งแห่งนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันภายในกระสุครั้งนั้นสัตว์ร้ายของป่าทั้งหมดได้หายไปจากอาณาเขตมิติและเวลาและมันยังทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักภายในอาณาจักรมิติและเวลาซึ่งมันมีขอบเขตนิรันดร์แนวเขตผู้จงโคพันหลายคนได้ตกตาและจำนวนผ่านนัดแนวเขตนิรันดร์ทั่วไปนั้นก็ได้ลดลงไปมากกว่าครึ่งแม้แต่ดินแดนมิติและเวลาหลายแห่งก็ยังได้ถูกทำลายลงและผู้ที่เข้าร่วมในเหตุการณ์ครั้งนั้นต่างก็ทำการบอกว่าดินแดนมิติในเวลานิรันดร์ที่เป็นที่ตั้งของดินแดนตะกองบึ้งได้ถูกทำลายลงไปแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วมันยังไม่ได้ถูกทำลายลงและดูเหมือนว่าดินแดนแห่งนี้มันจะมีจิตสำนึกของตัวเองและผู้ตนอยู่ทั่วไป ก็ไม่ได้สนใจที่จะตามหาดินแดนดราก้อนบึ้งและขอบเขตนิรันดร์นั้นก็ไม่กล้าเดินทางเข้าไปในส่วนลึกของพื้นที่แห่งห้องป่าเพราะกลัวว่าพวกเขานั้นจะหลงทางส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมข้าถึงรู้ตำแหน่งของดินแดนดราก้อนบึ้งได้นั้นเรื่องมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามล้านปีนิรันดร์ก่อนข้าได้ทำการรุกรานขอบเขตนิรันดร์ผู้หนึ่งซึ่งมันทำให้ข้านั้นได้ถูกบังคับให้ทำการหลบหนีเข้าไปในส่วนลึกของช่องว่างมิติซึ่งข้าก็ได้บังเอิญพบกับดินแดนดราก้อนบึ้งแต่ข้าไม่กล้าเข้าไปที่แห่งนั้นข้าจึงได้ทิ้งร่องรอยเอาไปและรอที่จะเดินทางเข้าไปอีกครั้งในอนาคตและเมื่อสองล้านแปดแสนปีนิรันดร์ก่อนขอบเขตนิรันดร์ที่ข้าทำให้คนเคืองนั้นก็ได้ตกตายดังนั้นข้าจึงกล้าปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งและพวกเจ้าหากใครคนใดก็ตามต้องการเดินทางไปยังดินแดนดราก้อนบึ้งพวกเจ้าจะต้องเซ็นสัญญามิติเดบรากับข้าเสียก่อนแม้มันอาจจะไม่สามารถผูกมัดพวกเจ้าเอาไปได้แต่ข้านั้นก็หวังเพียงว่าหลังจากเดินทางเข้าสู่ดินแดนดราก้อนบึ้งแล้วอย่างไรพวกเราก็ไม่สามารถทำร้ายซึ่งกันและกันได้แต่ถ้าหากพวกเจ้าไม่ได้ลงนามในสัญญามิติเดเบราข้าก็จะไม่พาพวกเจ้าเดินทางไปในที่แห่งนั้นข้าเต็มใจที่จะเดินทางไปข้าเองก็อยากไปเช่นกันขอบเขตขั้นสุดขั้นที่แปดทุกคนต่างก็ต้องการเข้าสู่ดินแดนดราก้อนบึ้งและเย่เทียนก็ต้องการเข้าสู่ดินแดนดราก้อนบึ้งเช่นกันดังนั้นเขาจึงได้ตกลงที่ทำสัญญามิติเดเบตานี่เป็นเพียงสัญญาพันธมิตรซึ่งมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรากฐานการเพาะดังนั้นพวกเขาทุกคนจึงไม่ได้สนใจแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีผู้ตนบางคนที่ไม่กล้าเดินทางเข้าสู่ดินแดนดราก้อนบึ้งซึ่งผู้ตนเหล่านี้ที่ไม่กล้าเข้าสู่ดินแดนดราก้อนบึ้งนั้นมันเป็นเพราะผู้ตนเหล่านี้ไม่ได้มีร่างวาตาดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าที่จะเสี่ยงเพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเขานั้นต่างก็มีชีวิตเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดคนอื่นต่างก็อยู่ในดินแดนทะเลต้นกำเนิดเพราะท้ายที่สุดแล้วขอบเขตขั้นสุดขั้นที่แปดที่สามารถแวะถึงกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นที่สองได้พวกเขาจะเดินทางเข้าสู่ทะเลต้นกำเนิดเพื่อทำการโจมตีขอบเขตสูงสุดคดีก้ามันนั้นก็เช่นเดียวกับอาบาชนเฮอจวนเขาอยู่ในทะเลต้นกำเนิดมาเป็นเวลานานมากแล้วแต่เขากลับไม่ได้มีความก้าวหน้าใดๆดังนั้นเขาจึงได้ที่จะยอมแพ้ในการกลายเป็นขอบเขตสูงสุดคดีก้าและในที่สุดก็มีขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบหกคนที่มีความเต็มใจเข้าสู่ดินแดนดราก้อนบึ้งและในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เดินทางเข้าสู่ดินแดนดราก้อนบึ้งแล้วซึ่งอาบาชนเฮอจวนไม่ต้องการให้ข้อมูลรั่วไหลออกไปดังนั้นเขาจึงได้นำขอบเขตนิรันดร์ที่มีพลังต่อสู้ในขอบเขตผู้จงโคพันและปล่อยให้เขานั้นเป็นผู้นำทีมในครั้งนี้เพื่อที่ก่อรังสูงสุดอื่นๆนั้นจะไม่ได้หันเหความสนใจมาที่พวกเขาดังนั้นเขาจึงไม่อยากที่จะเสียเวลามากนักเขาจึงได้นำขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดตอนนี้เดินทางเข้าสู่ส่วนลึกของห้องเปล่าในทันทีเอาละครับจบแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมออกไปรับชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับของครับ